ตั้งแต่ถาดนี้ไปร้อยเดียวเลยพี่ ร้อยเดียวไปเลย เต็มรถแล้ว ไม่รู้จะเอายังไงแล้ว แต่ก่อนจับราคาไม่จับแล้วตอนนี้อ่ะไป เอ้ยปล่อยเขาอันนี้ไป ร้อยเดียวร้อยเดียว ขายของ บรรยากาศ มาตลาดนัดครับ ได้จักองค์บ่ เปิดดูเลยพี่ เออเปิดดูเลยครับเปิดดูเลยครับ คิดเงินฝั่งนี้นะครับ ถาดร้อยเดียว หน้าพระเยอะแยะ ผสมผสาน ร้อยเดียวร้อยเดียว ถาดนี้ร้อยเดียวมันเริ่มเทิม นี่พยันไม่รู้ที่ อืม ถาดร้อยเดียวครับ อันนี้คนละราคา นี่คนละราคากัน ไม่รู้ที่ครับ เอาครับผม จับราคาจับตัวเลขครับ คนละราคา พ่อเกษมพี่ พ่อเกษม อันนั้นเราสามใบครึ่งครับ ไม่ทราบปีพี่เจ้าที่อาจจะทราบปีมี ได้มาสาม ได้มาสามอันนะ ได้มาสามมีมีสามอันนะอยู่ในนั้นก็มีอีกสองแต่ว่าคนละคนละแบบ มาแบบนั้น คนละแบบเลย อ่าร่ำรวยร่ำรวยครับ บรรยากาศครับบรรยากาศครับคนเยอะแยะมากมาย อ่าได้สักองค์ไหมพี่ <laughs> เข้าตาสักองค์ไหม วันนี้ก็ไม่แพงนะครับคุยกันได้เออ พระสมเด็จ สำเร็จทุกประการ บรรยากาศสนามพระ บรรยากาศสนามพระครับ บรรยากาศสนามพระ เปิดบินไปหน่อยนึงละ ห้าหกร้อย ห้าหกร้อย
แล้วอะไรอะมาวางอะไรอะไรเบียดเบิดอะไรเนี่ย
ได้ห้าหกร้อยแล้วพี่น้องนี่ครับ อาชีพมหัศจรรย์ เปิดบินไปห้าหกร้อยเปิดย่อยๆไปแล้ววัดดวงไป ไม่รู้ที่จะขายพี่เข้าไปครับไม่ต้องนั้น ยาวไปถึงนู่นน่ะใส่เงินบนนอกมาเลย
หาที่ก่อน
ได้ไหมพี่ดูเลยพี่ดูเลยอาจารย์ลูกค้าไปซื้อขายกัน เขาต่อคู่กันไม่โดนเมื่อกี้นะ เปิดดูเลยพี่ งาม จะได้ดูสะดวกสะดวกเออ สายเหรียญ สายลึกลับเพียบ อ่ารับยาวครับยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ สามนาทีกว่าแล้วมื้อนี้น้ำน้ำเยอะนะน้ำเพียบเลยวันนี้ น้ำเพียบเลยอ่ะอืมบรรยากาศวันนี้ เมื่อวานวันศุกร์นั่งอยู่คนเดียวท่วมมิดเลยฝน นั้นยาวไปถึงนู่น ลึกลับเยอะ ป๋าเป็นไงบ้างสวัสดีครับป๋า เพียบเลยวันนี้ของ
เงียบเลยเหรอ
เพียบเลยเนี่ย ป๋าดูเลยครับ
เงียบเลย
ผมจะหาอะไรมาลองไว้
เงียบเลย
นี่ครับ บนบ้านเลยครับป๋าหยิบสองเลยนะครับตามใบครับ วันนี้มาหกโต๊ะ
โต๊ะเลยเหรอ
หกโต๊ะครับ เดี๋ยวยังเหมาอีกนั่นไม่ได้อีกชุดหนึ่ง อันนี้ก็ ใกล้จะทุนผมแล้ว เดี๋ยวอีกชุดหนึ่งค่อยว่ากัน นี่ เดี๋ยวป๋าชมอะไรก็เปิดดูนะ ครับเคยซื้อขายกัน ร้อยหนึ่งครับตั้งแต่ถาดนู้นไปละร้อยหนึ่งอะพี่ ที่เหลือแล้วผมไม่รู้ที่มัน เอาขึ้นมาก่อน หาที่ยากถ้าเป็นเหรียญก็พอว่านะ เนี่ยองค์เนี้ยป๋าต่อเฮ้ยไปแล้ว องค์นั้นไปแล้ว
อะไร
องค์ที่ป๋าจับไปแล้วปิดตา
เหรอ
เออเขาซื้อเมื่อวานเนี่ย
ไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไรนะป๋า
ซีเรียส
ผมซื้อให้ป๋าไปดีแล้วตอนแรก <laughs> ตอนหิวเท่าไหร่ก็ขาย
อืม
เทียบเลยนะเนี่ยอ่ะ อึ๊บจะได้ดูสะดวกใช่ ดูสะดวกสะดวกครับ อู้แผงผมแล้วครับตั้งแต่หน้าปากซอยจนถึงนี้ ยาวเลยยาวเลยไม่ต้องถามว่าเงินอยู่ไหนอยู่นี่หมดแล้ว <laughs> อืม ครับผมครับผม หยิบส่องได้ครับ กว่าจะมาอีกทีก็นู่นนะวันอาทิตย์ทีนี้
อืม
อีกเจ็ดวัน
อาทิตย์อ่ะ
ใช่
อันนี้เหรียญอะไรเนี่ย
อันนั้นเหรียญท่านเจ้าคุณนอครับ
อันนี้ก็เหมือนกันนะ
ไม่ครับคนละคนละ